เสริมทักษะบทที่สอง ข้อหนึ่งหาผลบวก สี่สิบสองบวก สามสิบหก สองบวกหกได้แปด ใส่แปดลงไปหลักหน่วยค่ะ ต่อไปค่ะบวกหลักสิบ สี่บวกสามได้เจ็ด คำตอบเจ็ดสิบแปด ต่อไปค่ะ หก บวกเก้า ได้สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง ทดหลักถัดไปนะคะ ต่อไป ห้าบวกสาม เป็นแปด เก้ากับตัวทดใส่เก้าลงไปหลักสิบค่ะ คำตอบเก้าสิบห้า ต่อไปค่ะ บวกหลักหน่วยก่อนค่ะเจ็ดบวกสาม ได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งทดหลักถัดไปนะคะ ต่อไป สามบวกห้าเป็นแปด เก้ากับตัวทดเก้าลงไปหลักสิบค่ะ คำตอบ เก้าสิบ ต่อไปค่ะ หกบวกแปด ได้สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง ต่อไปค่ะ สองกับตัวทดหนึ่งเป็นสาม สามสิบสี่ค่ะ ต่อไปค่ะสี่บวกแปด ได้สิบสองใส่สองทดหนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด แปดกับตัวทด ใส่แปดหลักสิบค่ะแปดคำตอบคือแปดสิบสอง ต่อไปข้อสอง สิบสาม บวกยี่สิบห้าบวกสี่สิบห้า สามบวกห้า ได้ แปด แปดบวกห้า ได้สิบสามใส่ สามทดหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะคะได้เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกตัวทดหนึ่งเป็นแปด คำตอบแปดสิบสาม ต่อไปค่ะ ยี่สิบห้าบวกสิบเอ็ดบวกสี่สิบสาม ห้าบวกสามได้หก หกบวกสามได้เก้าใส่เก้าค่ะหลักหน่วย ต่อไปค่ะสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด คำตอบค่ะเจ็ดสิบเก้า ต่อไปค่ะสิบสี่ บวกยี่สิบสาม บวกห้าสิบสอง สี่บวกสาม ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้าเติมเก้าลงไปหลักหน่วยค่ะ ต่อไปหลักสิบ หนึ่งบวกสอง ได้สาม สามบวกห้า ได้แปดใส่แปดหลักสิบค่ะคำตอบแปดสิบเก้า ต่อไปค่ะ ยี่สิบหกบวกสี่สิบสองบวกเก้า หกบวกสอง ได้แปด แปด บวกเก้าได้สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่งทดหลักถัดไปค่ะ ต่อไป สอง บวกสี่ ได้หก หกบวกตัวทดหนึ่งเป็นเจ็ดใส่เจ็ดหลักสิบค่ะ เจ็ดหลักหน่วยกับเจ็ดหลักสิบนะคะ คำตอบเจ็ดสิบเจ็ด ต่อไปค่ะ ห้าสิบห้า บวกสี่สิบสอง บวกสอง ห้าบวกสองเป็น เจ็ดนะคะได้เจ็ดนะคะ ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสอง ได้เก้านะคะใส่เลขเก้าลงไปหลักหน่วยนะคะ คำตอบคือเก้าต่อไปค่ะหลักสิบห้าบวกสี่ เป็น เก้านะคะก็คำตอบคือเก้าสิบเก้า ข้อสองหาผลลบ สี่สิบหกลบยี่สิบสี่ หกลบสี่เหลือสอง ต่อไปค่ะสี่ ลบสองเหลือสองคำตอบยี่สิบสองค่ะ ต่อไปค่ะเก้าสิบห้าลบสามสิบสาม สามลบห้าเหลือสอง ต่อไปค่ะเก้าลบสามเหลือหกคำตอบหกสิบสอง ต่อไปค่ะแปดสิบหก ลบหกสิบแปด หกลบแปดไม่ได้ต้องไปขอยืมจากหลักสิบมาหนึ่งสิบนะคะตัวเองมีอยู่หก กับ จำนวนที่ยืมมาหนึ่งสิบบวกกับหกเท่ากับสิบหกเขียนกำกับไว้ข้างบนค่ะนี่ก็ขีดนะคะสองเส้นขีดออกไป อ่ะแปดในหลักสิบมีค่าแปดสิบนะคะให้เขายืมไปแล้วหนึ่งสิบตัวเองก็เลยเหลือเจ็ดสิบเขียนเลขเจ็ดกำกับไว้ข้างบนค่ะเลขเจ็ดอยู่หลักสิบมีค่าเจ็ดสิบนะคะ อ่าทีนี้ หาลบได้แล้วนะคะสิบหกลบแปด สิบหกลบแปดเหลือ แปด ต่อไปค่ะหลักสิบเจ็ดลบหกเหลือหนึ่งคำตอบสิบแปด ต่อไปค่ะสามสิบหกลบเก้า หกลบเก้าไม่ได้ต้องไปขอยืมจากหลักสิบ หลักสิบมีให้ยืมมายืมมาหนึ่งสิบนะคะตัวเองมีอยู่หก ที่ยืมมาได้อีกหนึ่งสิบตัวเองมีหกรวมเป็นสิบหกเขียนกำกับไว้ข้างบนค่ะนี่ก็ขีดออกไปนะคะ ทีนี้ สามอยู่ในหลักสิบมีค่าสามสิบให้เขายืมไปแล้วหนึ่งสิบตัวเองเหลืออยู่ ยี่สิบนะคะ ยี่สิบหรือสองสิบนะคะยี่สิบก็เขียนเลขสองกำกับไว้ข้างบนเลขสองอยู่หลักสิบมีค่ายี่สิบนั่นเอง ต่อไปค่ะลบได้แล้วนะคะสิบก็เอ้ยโทษนะคะสิบหก ลบ เก้าเหลือ เจ็ด ต่อไปค่ะสอง ไม่มีตัวลบชักลงมานะคะ คำตอบยี่สิบเจ็ด ต่อไปค่ะสี่สิบสองลบ สามสิบแปด สองลบแปดไม่ได้ต้องไปขอยืมขีดออกเลยนะคะจากหลักสิบหลักสิบให้มาหนึ่งสิบ ตัวเองมีอยู่สองบวกกับสองเข้าไปก็เป็นสิบสองเขียนกำกับไว้ค่ะสิบสองทีนี้อ่าสี่ ให้เขายืมไปแล้วหนึ่งอ่าสี่ในที่นี้ก็คือสี่สิบนะคะให้เขายืมไปแล้วหนึ่งสิบตัวเองก็เลยเหลือสามสิบเขียนเลขสามกำกับไว้ข้างบนค่ะสามอยู่หลักสิบมีค่าสามสิบนั่นเอง อ่าลบได้แล้วนะคะสิบสองลบแปดเหลือ สี่นะคะ ต่อไปค่ะสามลบสามเหลือศูนย์ไม่ต้องใส่นะคะข้างหน้าไม่ต้องใส่คำตอบสี่ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง สี่สิบลบสามสิบสอง ศูนย์ลบสองไม่ได้ต้องไปขอยืมจากหลักสิบนะคะยืมมาหนึ่งสิบนะคะ หนึ่งสิบ จากตัวเองมีสี่สิบให้เขายืมไปแล้วหนึ่งสิบเหลือสามสิบเขียนเลขสามกำกับไว้ข้างบนค่ะเลขสามอยู่หลักสิบมีค่าสามสิบนะคะอ่าทีนี้ลบได้แล้วสิบลบสองเหลือแปด ต่อไปค่ะสามลบสามเหลือศูนย์ไม่ต้องใส่ข้างหน้านะคะคำตอบคือแปด ต่อไปค่ะเจ็ดสิบสองลบห้าสิบแปด โทษนะคะเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกนะคะลบห้าสิบแปด อ่าหกลบแปดไม่ได้ต้องลบหลักหน่วยก่อนนะคะ หกลบแปดไม่ได้ต้องไปขอยืมจากหลักสิบมาหนึ่งสิบนะคะตัวเองมีอยู่หก กลับได้มาอีกหนึ่งสิบรวมเป็นสิบหกเขียนกำกับไว้ข้างบนค่ะแล้วก็ขีดออกไปนะคะ เขียนกำกับไว้ข้างบน ต่อไปค่ะเจ็ดสิบให้เขายืมไปแล้วหนึ่งสิบตัวเองก็เลยเหลือหกสิบเขียนกำกับไว้ค่ะหกสิบ เขียนเลขหกไว้นะคะเพราะว่าหกอยู่หลักสิบมีค่าหกสิบนั่นเอง ต่อไปค่ะ ลบได้แล้วค่ะสิบหกลบแปดเหลือแปดเขียนแปดลงไปค่ะ ต่อไปหกลบห้าเหลือหนึ่งค่ะคำตอบสิบแปด ต่อไปค่ะหกสิบสองลบ ยี่สิบสี่ สองลบหกไม่ได้ต้องไปขอยืมนะคะจากหลักสิบหลักสิบให้มาหนึ่งสิบตัวเองมีอยู่สองรวมกับที่ยืมมานะคะก็เป็นสิบสองขีดนะคะขีดแล้วก็เขียนกำกับไว้ว่าสิบสองตอนนี้มีค่าสิบสองแล้วทีนี้หลักสิบให้เขายืมไปแล้วหนึ่งสิบนะคะมีอยู่หกสิบให้เขายืมไปแล้วหนึ่งสิบตัวเองก็เลยเหลือห้าสิบเขียนเลขห้ากำกับไว้ข้างบนค่ะเลขห้าอยู่หลักสิบมีค่าห้าสิบนะคะ ทีนี้สิบสองนะคะลบ สี่เหลือแปด ต่อไปค่ะห้านะคะ ห้าลบสองเหลือสามคำตอบสามสิบแปด ต่อไปค่ะสามสิบสามลบสิบแปดนะคะสามลบแปดไม่ได้ต้องไปขอยืมขีดเลยนะคะขีดออกไปเลย อ่าหลักสิบมาหนึ่งสิบนะคะ มารวมกับตัวเองมีอยู่สามแล้วก็รวมก็เป็นสิบสามเขียนสิบสามกำกับไว้ข้างบนค่ะ ทีนี้สามนะคะสามสิบนะคะมันสามเลขนี้อยู่หลักสิบมีค่าสามสิบให้เขาเลยยืมไปแล้วหนึ่งสิบตัวเองก็เลยเหลือสองสิบหรือยี่สิบนั่นเองนะคะก็เขียนเลขสองกำกับไว้ข้างบน สองตัวนี้มีค่ายี่สิบนะคะเพราะว่าอยู่ในอยู่ในหลักสิบ อ่าต่อไปค่ะ อ่าลบได้แล้วสิบสามลบแปดเหลือ ห้านะคะ ลบหลักหน่วยนะคะเหลือห้าต่อไปค่ะสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งคำตอบสิบห้านั่นเอง ต่อไปค่ะ หกสิบสี่ลบยี่สิบอันนี้ลบได้นะคะหกลบศูนย์เหลือศูนย์ สี่ลบสองเหลือสองคำตอบ ยี่สิบหก ไปค่ะข้อสาม เติมผลลัพธ์ใน การ์ตูนอันนี้ ในภาพการ์ตูนหัว หน้าการ์ตูนนะคะภาพการ์ตูนภาพนี้นะคะ มาดูข้อหนึ่ง สี่โทษนะคะข้อหนึ่ง แปดสิบสี่ลบสามสิบหกนะคะ เท่ากับอันนี้ก็เหมือนกันนะคะหลักหน่วยลบหลักหน่วยก่อนนะคะสี่ลบหกไม่ได้ต้องไปขอยืมนะคะจากหลักสิบมาหนึ่งสิบเป็นสิบสี่สิบสี่ออกหกเหลือแปดเติมแปดหลักหน่วยก่อนค่ะ ต่อไปแปดให้เขายืมไปแล้วหนึ่งนะคะเหลือเจ็ด เจ็ดลบสาม นะคะ เจ็ดลบสามนะคะ เหลือสี่ค่ะใส่เติมหลักสิบนะคะ เป็นคำตอบก็คือสี่สิบแปด ต่อไปค่ะข้อสอง ห้าสิบแปดบวกยี่สิบห้าเท่ากับหลักหน่วยก่อนค่ะแปดลบห้าเหลือสามเติมหลักหน่วยก่อนนะคะต่อไปค่ะห้าลบสองเหลือ เอ้ยโทษนะคะ ข้อนี้เป็นบวกนะคะขอโทษขอโทษนะคะ เอาใหม่นะคะ อ่าข้อนี้เป็นบวกค่ะ ไม้คูคีโดนมันก็เลยมองไม่เห็นนะคะขอโทษนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง ห้าสิบแปดบวกยี่สิบห้าเท่ากับ เติมนะคะอ่าแปดบวกห้านะคะนี้แปดบวกห้า บวกแปดบวกห้าก็คือสิบสามใส่สามทดหนึ่ง เอาใหม่นะคะแปดบวกห้าได้สิบสามใส่สามหลักหน่วยนะคะทดหนึ่งทดไว้หลักสิบค่ะทดหนึ่งไว้ ต่อไป ห้าบวกสองเป็นเจ็ดแปดกับตัวทดเติมแปดลงหลักสิบค่ะคำตอบแปดสิบสาม ต่อไปค่ะข้อสาม ห้าสิบสี่บวกเจ็ดนะคะห้าสิบสี่บวกเจ็ดอ่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่าสี่บวกเจ็ดได้ สิบเอ็ด ใส่หนึ่งนะทดหนึ่ง ทำไมนะคะสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งทดหนึ่งไว้หลักสิบนะคะต่อไปห้าตัวนี้ไม่มีตัวบวกนะคะแต่มีตัวทดบวกกับตัวทดหนึ่งห้าบวกกับทดตัวทดหนึ่งห้าบวกหนึ่งเป็นหก หาตัวทดหนึ่งนะคะห้าบวกกับตัวทดก็เป็นหกนะคะคำตอบหกสิบเอ็ดนั่นเองหกสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปข้อสี่เจ็ดสิบเจ็ดลบยี่สิบแปดนะคะ อ่าหลักหน่วยก่อนนะคะเจ็ดลบแปดลบไม่ได้ต้องไปขอยืมจากหลักสิบยืมมาหนึ่งสิบตัวเองมีอยู่เจ็ด รวมเป็นสิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดลบแปดได้แล้ว สิบเจ็ดลบแปดเหลือเก้าเติมเก้าลงหลักหน่วยค่ะ ต่อไปค่ะเจ็ดตัวนี้ให้เขายืมไปแล้วหนึ่งก็เหลือ หกนะคะหกลบสองเหลือสี่เติมสี่ลงไปหลักสิบค่ะคำตอบสี่สิบเก้านี่เอง ต่อไปข้อห้านะคะแปดสิบลบห้าสิบสาม อ่า ศูนย์ลบสามไม่ได้ต้องไปขอยืมจากหลักสิบมาหนึ่งสิบนะคะ สิบทีนี้ลบได้แล้วสิบลบสามเหลือเจ็ดเติมเจ็ดลงไปหลักหน่วยค่ะต่อไปนะคะแปดตัวนี้ให้เขายืมไปแล้วหนึ่งตัวเองเหลือเจ็ด เจ็ดลบห้าเหลือสองใส่สองหลักสิบค่ะคำตอบยี่สิบเจ็ดนั่นเอง ต่อไปข้อหกค่ะสี่สิบแปดลบเก้า แปดลบเก้าไม่ได้ต้องไปขอยืมจากหลักสิบนะคะเป็นอ่ายืมมาหนึ่งสิบตัวเองมีอยู่แปดรวมเป็นสิบแปดอ่ะรวมแล้วเป็นสิบแปดลบเก้าได้แล้วอ่าลบเก้าเหลือ สิบแปดลบเก้าเหลือเก้านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะสี่ตัวนี้ให้เขายืมไปแล้วหนึ่งตัวเองเหลือสามสามไม่มีตัวลบอ่าเติมลงไปข้างหน้าเลยค่ะหลักสิบเลยเป็นสามสิบเก้า ค่ะต่อไปข้อเจ็ดค่ะ หกสิบเก้าบวกยี่สิบสามนะคะ อ่ะ บวกเลยนะเก้าบวกสามได้สิบสองนะคะเก้าบวกสามได้สิบสองใส่สองทดหนึ่งนะคะ ทำไมนะคะเก้าบวกสามได้สิบสองใส่สองทดหนึ่ง อย่าลืมตัวทดนะคะ หก บวกสอง ได้เท่าไหร่คะได้แปดเก้ากับตัวทดอย่าลืมตัวทดคำตอบคือเก้าสิบสอง ต่อไปค่ะข้อแปด สามสิบห้าบวกยี่สิบเจ็ดนะคะ อ่าห้าบวกเจ็ด ได้สิบสองใส่สอง ทดหนึ่งนะคะใส่สองทดหนึ่งนะคะ ต่อไป สามบวกสอง ได้ห้านะคะหกกับตัวทดอย่าลืมตัวทดนะคะคำตอบหกสิบสองนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่เลือกคำถามเพื่อให้เป็นโจทย์ปัญหาโดยหาคำตอบด้วยการบวกหรือการลบแล้วหาคำตอบนะคะ ข้อหนึ่ง ในร้านมีลูกสุนัข สามสิบเจ็ดตัว มีลูกค้าซื้อไปแล้วสิบแปดตัว นะคะคำถามนะคะ เอาใหม่นะคะโจทย์ในร้านมีลูกสุนัขสามสิบเจ็ดตัวมีลูกค้าซื้อไปแล้ว สิบแปดตัวทีนี้คำถาม นะคะคำถามยังไม่มีคำถามนะคะอ่าเรามาเพิ่มคำถามนะคะ เหลือลูกสุนัขกี่ตัวนะคะคำถามเติมลงไปเลยค่ะ เหลือลูกสุนัขกี่ตัว ต่อไปนะคะคำตอบ อ่า เอารวม อ่าเอาลบกันนะคะ อ่าเอาลบกันเลยนะคะเจ็ดสิบสามสิบเจ็ดนะคะ สามสิบเจ็ดลบสิบแปดนะคะ สามสิบเจ็ด ลบสิบแปดเจ็ดลบแปดไม่ได้ต้องไปขอยืมนะจากหลักสิบมาหนึ่งสิบเป็นสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดเอาออกแปดเหลือเก้าค่ะ ต่อไปค่ะสามตัวนี้ให้เขายืมไปแล้วหนึ่งนะคะเหลือสอง สองลบ หนึ่งเหลือหนึ่งนั่นเองคำตอบคือสิบเก้านะคะ เหลือลูกสุนัขสิบเก้าตัว ค่ะโจทย์ก็จะเป็นแบบว่านะสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในร้านมีลูกสุนัขสามสิบเจ็ดตัว มีลูกค้าซื้อไปแล้วสิบแปดตัว เหลือลูกสุนัขกี่ตัวคำตอบเหลือลูกสุนัขสิบเก้าตัวนะคะทีนี้ต่อไปค่ะข้อสอง ร้านนี้มีจานอาหารสุนัขขนาดใหญ่ วางขายอยู่ ยี่สิบเก้าใบนะคะ และมีขนาดเล็กอีกสิบสองใบ ทีนี้มาดูคำถามนะคะจะถามอย่างไรนะคะ คำถาม รวมมีจาน รวมมีจานอาหารสุนัขขนาดใหญ่และขนาดเล็กวางขายทั้งหมดกี่ใบ ใช้คำว่ารวมนะคะ เอาใหม่นะคะคำถาม รวมมีจานอาหารสุนัขขนาดใหญ่และขนาดเล็กวางขายทั้งหมดกี่ใบนะคะ อตอบค่ะ รวมมีจานอาหารสุนัขขนาดใหญ่และขนาดเล็กวางขายทั้งหมด ทีนี้เวลาตอบไม่มีคำว่ากี่นะคะ คำว่ากี่นี่คือคำถามนะคะอ่าเวลาตอบก็ตอบเลยนะทั้งหมด อ่าก็เอา เอาจานใหญ่นะคะจานขนาดใหญ่ยี่สิบเก้าบวกกับจานขนาดเล็กนะคะ รวมกันเก้าบวกสอง เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สี่กับตัวทดเป็นสี่สิบเอ็ดใบนะคะ รวมมีจานอาหารสุนัขขนาดใหญ่และขนาดเล็กวางขายทั้งหมด สี่สิบเอ็ดใบค่ะหน่วยเป็นใบต้องอ่าหน่วยเป็นใบนะคะ ต้องเติมคำว่าใบนะคะต้องเติมเติมกี่ใบ ต้องเติมคำว่าใบทีนี้คำว่า กี่ไม่เอานะคะเวลาคำถามจะมีกี่เวลาตอบไม่มีคำว่ากี่นะคะตอบไปเลยนะคะคำว่ากี่มาเป็นตัวเลขแล้วนะคะเพราะว่าเราหาคำตอบแล้วนะคะ ข้อนี้เรียบร้อยค่ะทบทวนค่ะข้อสอง ร้านนี้มีจานอาหารสุนัขขนาดใหญ่วางขายอยู่ยี่สิบเก้าใบ และมีขนาดเล็กอีก สิบสองใบรวมมีจานอาหารสุนัขขนาดใหญ่และ ขนาดเล็กวางขายทั้งหมดกี่ใบคำถามนะคะ ตอบค่ะรวมมีจานอาหารสุนัข ขนาดใหญ่และขนาดเล็กวางขายทั้งหมดสี่สิบเอ็ดใบ ครบถ้วนต่อไปค่ะ ข้อสามลูกสุนัขใส่ปลอกคอสีฟ้า ยี่สิบห้าตัวนะคะและใส่ปลอกคอสีแดงน้อยกว่าสีฟ้า สิบห้าตัวทีนี้คำถามนะคะ คำถามคือ อ มีลูกสุนัขใส่ปลอกคอสีแดงกี่ตัว นะคะคำถามนะคะมีลูกสุนัขใส่ปลอกคอสีแดงกี่ตัว ตอบค่ะมีลูกสุนัขใส่ปลอกคอสี แดง ก็คือ เอาอ่าสีฟ้าเอายี่สิบห้านะคะ ลบกับสิบห้านั่นเองนะคะ เอายี่สิบห้าลบสิบห้า ห้าลบห้าเหลือ ศูนย์ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะ คำตอบคือมีลูกสุนัขใส่ปลอกคอสีแดงสิบตัวนั่นเองนะคะวิธีลบนะคะ ต่อไปค่ะ ค่ะเป็นการเสริมทักษะเพิ่มความชำนาญนะคะฝึกทำบ่อยๆหรืออาจจะตั้งโจทย์เองนะคะแล้วฝึกลบ ฝึกบวกนะคะ อันนี้เราก็จะเก่งมากขึ้นนะคะวันนี้ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมสวัสดีค่ะ